สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับ AnewsTime วันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 อีกคลิปหนึ่งครับ ดึกๆเลย ไปเจอต้นตอแล้วนะครับ ในเว็บไซต์ www.raochana.com ที่วันนี้มันมีเมนูสีแดง ซึ่งเปลี่ยนจากคำว่าลงทะเบียนของประชาชนทั่วไปมาเป็นคำว่าลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ ทางด้านของโฆษกกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยออกมา ผมไม่เห็นแถลงข่าวนะครับ แต่มันมีการเปิดเผยเป็นตัวหนังสือ เป็นข้อความในแฟนเพจ Facebook สถานีข่าว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมเข้าไปอ่านเองอีกครั้งหนึ่งใต้คลิปวิดีโอนี้ ให้เหตุผลว่าปุ่มสีแดงที่มีขึ้นนั้นนะครับ มีไว้เพื่อให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่คนไหนล่ะ ก็เจ้าหน้าที่กรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่ที่มาประจำยังหน่วยเคลื่อนที่ในการรับลงทะเบียนของกรุงไทย 800 กว่าจุดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ออมสิน เจ้าหน้าที่ธกส คลังจังหวัด สรรพากรพื้นที่ สรรพสามิตพื้นที่นะครับ ที่มาช่วยธนาคารกรุงไทยรับลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึง 5 มีนาคมโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าปุ่มสีแดงมีไว้ให้เจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ กลุ่มนี้หมายถึงใคร ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปของผมคลิปแรกของวันนี้นะครับ ได้ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์ของธนาคารกรุงไทย 021111122 ตอบผมที่ปลายสายว่าหมายถึงผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรืออาจจะรวมถึงผู้สูงอายุที่ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว คืออายุมากแล้ว ก็เข้านิยามคำว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ โดยไม่มีการระบุว่าปุ่มสีแดงนั้นประชาชนเข้าไปลงทะเบียนเองได้หรือไม่ได้ บอกว่ามีไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ นี่มันคืออะไร พวกคุณกำลังเล่นอะไรครับ กระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทย มีเวลา 24 ชั่วโมงในทุกๆวันนะครับ พวกคุณคิดอะไรล่วงหน้ามาแล้ว ไม่ใช่ปุ่มนี้มันเพิ่งจะมาคิดเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์หรอกครับ มันคิดมาก่อนแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็ตั้งแต่วันที่ 15 ที่มันเกิดประเด็นดราม่าในการรับลงทะเบียน จนนายกต้องสั่งขยายเวลาการลงทะเบียนออกไป พวกท่านคิดกันมาก่อนแล้ว ทำไมถึงไม่มีการแจ้งประชาชนให้ทราบว่าปุ่มสีแดงที่มีขึ้นมาในเว็บไซต์อย่าไปกดนะ เป็นปุ่มที่ให้เจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนช่วยเหลือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษเท่านั้น แต่เอาจริงๆเนี่ยมันมีพี่น้องประชาชนเข้าไปลงทะเบียนหลายคนแล้วลงทะเบียนสำเร็จด้วย ข้อความก็ที่ผมเอาลงให้ดูในคลิปแรกของวันนี้ ขึ้นบอกว่าระบบได้รับการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วเครื่องหมายถูกสีเขียวและบอกว่ารอการคัดกรองตรวจสอบและเข้ามาตรวจสอบสิทธิภายในวันหลัง เล่นอะไรกันครับพี่น้อง ผมก็ยังทำคลิปมา2คลิปก็ยังสงสัยว่าเอ้าถ้า ปุ่มนี้ให้ประชาชนลงเองไม่ต้องไปธนาคารแล้วสุดท้าย ใน ข้อความที่มันแจ้งเอาไว้ในปุ่มสีแดงอ่ะถ้าลองกดเข้าไปดูนะมันจะบอกไว้เลยว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ของโครงการเราชนะและใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน คือสุดท้ายแล้วถ้าประชาชนลงทะเบียนเองก็ต้องไปธนาคารอยู่ดี เพราะมันจะต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสมัยใหม่ที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยไปเสียบเข้าเครื่องรูดของธนาคารกรุงไทยและกำหนดรหัสผ่าน ทุกคนจะต้องทำขั้นตอนนี้ นะครับรวมถึงการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนด้วย คล้ายๆกับปุ่มแอปเป๋าตังนั่นแหละเพียงแต่ว่าย้ายจากแอปเป๋าตังมาเป็นบัตรประชาชนและจะต้องถูกกระทำ โดยเจ้าหน้าที่ของกรุงไทย แล้ววันนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีเจ้าหน้าที่ธกส.ออมสินบางสาขา ให้ประชาชนกลับบ้านโดยบอกว่าหมดเวลาลงทะเบียน คุณตาคุณยายไปนั่งรอตั้งแต่เช้ามืดนะครับอาจจะมีน้อยสาขาแต่ใช้คำว่าบางพื้นที่ ขอให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังตรวจสอบด้วยว่าสาขาไหน นะครับ บางพื้นที่ก็บอกว่าตอนนี้ สาขานี้ยังไม่ได้รับแจ้งว่าให้เปิดรับลงทะเบียน ประชาชนไปก็หน้าแตกกลับบ้าน คืออะไรครับช่วยกันทำงานช่วยกันประสานงานอย่าต่างคนต่างไป นี่คือการเยียวยาประชาชน ไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง จริงอยู่กระทรวงการคลังเป็นต้นเรื่องนะครับและก็ส่งผ่านโดยตรงมาที่ธนาคารกรุงไทยในฐานะคนดูแลแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ดูแลเรื่องการโอนเงินจ่ายเงิน ขอเถอะครับ อะไรที่พวกท่านคิดอยู่แล้วคิดว่ามันจะทำเพื่อประชาชนนะช่วย บอกช่วยอธิบายช่วยชี้แจงกันล่วงหน้า ไม่ใช่ว่าจู่ๆไปโผล่เอาในสถานีข่าวแล้วถ้าคนเขาไม่เล่น Facebook ล่ะ ถ้าคนเขาไม่เล่น Facebook ล่ะเขาจะเห็นไหม เขาจะรู้ไหมว่าพวกคุณเอาไปนั่งแถลงข่าวกันในห้องไหน ข่าวทีวีออกหรือยังผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ดูทีวีมาหลายปี เอายังไงดีครับกระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทยเอายังไงดีครับ มันชักจะแย่ไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว การลงทะเบียนก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ คนไหนที่ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับตั้งแต่วันที่15ถึง21กุมภาพันธ์ คือตั้งแต่วันที่15กุมภาพันธ์ถึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย ผลจะออกในวันที่4มีนาคมครับเพิ่งจะมาระบุ ผลจะออกในวันที่ 4 มีนาคมครับ แล้วเงินก็จะเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 5สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลย ส่วนคนที่มาลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะครับ 22 กุมภาไปจนถึง 5 มีนาคม ผลจะออกนู่นเลยวันที่ 15 มีนาคม ท่านจะสามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์เราชนะได้ 15 มีนาคม นะครับ แล้วถ้าผ่านเงินก็จะเข้าบัตรประชาชนวันศุกร์ที่ 19 มีนาคม ก็ตกเบิกไป ก็กลายเป็นซะแบบนี้นะครับ เอาละในเรื่องการตรวจสอบสิทธิ์อันนี้โอเค ก็ถือว่าชัดเจน แต่ที่ผมไม่เข้าใจแล้วก็ไม่แฮปปี้มากๆเลยคือปุ่มสีแดง แล้วบอกว่ามีให้สำหรับเจ้าหน้าที่ แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนลงพื้นที่ แล้วที่สำคัญช่วยไปอบรมหรือว่าให้ข้อมูลกับพนักงานโอเปอเรเตอร์ด้วยนะ ผมไม่ตำหนิเจ้าหน้าที่พนักงานโอเปอเรเตอร์ที่รับสาย call center 021111122 นะครับ เพราะผมพูดมาตลอดว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับโอเปอเรเตอร์ ที่มีตำราอยู่เล่มหนึ่งเพื่อตอบคำถามประชาชน มันคืออะไร วันนี้โอเปอเรเตอร์ตอบผมแบบละล่ำละลักแบบไม่ได้ความชัดเจน แถมเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ากระทรวงการคลังไปแถลงข่าวอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง ช่วงบ่ายๆเพิ่งจะมาลง ในแฟนเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง จากนางสาวกุลยาตันติเตมิตรโฆษกคลัง ปัญหาเยอะแน่นอนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เหมือนทำงานแบบผักชีโรยหน้า แล้วก็เอาโน่นมาแปะตรงนี้ ไปเฉือนเนื้อตรงนั้นมาปะตรงนี้ คือผ้าขาดแล้วไม่เอาไปซ่อมทีเดียวอะ ไม่จบครับ แบบนี้ไม่จบ แล้วก็ผมตามติดแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวดูวันที่ 5 มีนาคมที่จะเป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์บัตรประชาชน อะไรมันจะล่ม อะไรมันจะพัง ระบบการสแกนของแอปถุงเงินของฝ่ายร้านค้าบริการจะเป็นยังไง ติดตามกัน บันเทิงแน่นอน อ่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้มาเจอกันดึก ก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มาชมย้อนหลังก็ไม่เป็นไรนะครับ อัปเดตให้ทันสถานการณ์ล่าช้าไปบ้างขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับกับ AnewsTime